สวัสดีครับ หมอยาสะพานใหม่ เว้นให้ถูกนะ มีบางป้ายเนี่ยหมอ ไปเลยแย่เลยลำบากเลย หมอยาสะพานใหม่ ย้ายจากที่เก่าหน้าตลาดบริเวณทางเข้าร้านที่3ย้ายมาอยู่นี่แล้ว อาคารจงรัก ติดกับธนาคารกรุงไทย BTS ประตู 3 ลงมาแล้วเจอนี่ครับ ใกล้ๆร้านนะมีแผงหวยด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันว่าแผงหวยวันนี้อะไรเด็ด แต่ร้านนี้ดูแล้วเหมือนใหญ่กว่าเดิมนะ ใหญ่นะดูลึกนะ ดูดิ เปิดนะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์7 โมงถึง2 ทุ่ม แล้วก็วันอาทิตย์9 โมงถึง6 โมง ร้านขายยาที่มีครบทุกยา อย่างนี้ดีกว่า มาตลาดยิ่งเจริญ ร้านหมอยาสะพานใหม่เนี่ยมียาครบจบในที่เดียว ร้านหมอยาสะพานใหม่ ส่วนมากนอกจากยาพารามาซื้อยาอะไรกันอีกอะยาแก้ไอทำน้ำทำอะไรเนี่ยใส่ใบกระท่อมมาเนี่ยไปครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่เจ้าของร้านหน้าตาดีด้วยหล่อด้วย
เขาก็เป็น
พี่บอยสวัสดีครับ ขอคุยด้วยได้ไหมพี่
สวัสดีครับ
ใครที่มานะครับ มาที่เก่าตรงไทยพาณิชย์ไม่เจอแล้วนะ ต้องมาตรงนี้นะครับ อาคารจงรักติดกับธนาคารกรุงไทย
ครับ
เปลี่ยนสาขาเอ้ยเปลี่ยนธนาคาร
เป็นธนาคาร
จากไทยพาณิชย์มาเป็นกรุงไทย
ครับ
BTS ก็ง่ายด้วย
ก็
ขึ้น
ลงลิฟต์
ปกดงประตู 3
ก็คือครับโซนอีกด้านหนึ่ง
เดินลงมาปุ๊บเจอ
ครับก็เจอเลย
ยิ่งเจริญพุทธพลาซ่าแล้วเดินมานิดนึง
ครับ
เจอร้านหมอยาสะพานใหม่นะครับ วันนี้พี่บอยกำลังขายของอยู่จะไม่กวนแล้ว
ฝากด้วยครับ
นะครับ มากันเนี่ยบางที่แบบมาแล้วหาไม่เจอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เดินมานิดนึง
ครับครับ
ลูกค้าถามกันย้ายไปไหนย้ายไปไหนอะไรเงี้ยอยู่นี่นะครับ
ใหญ่
ใหญ่กว่าเดิมดูใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม
ดูโล่งด้วย
เย็นกว่าเดิมครับ
เย็นกว่าเดิมเนี่ยพี่
เย็นกว่าเดิมครับ
แล้วฮะโอ้โหใช่เย็นกว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมเย็นกว่าเดิมครับ
นะครับ ฝากด้วยนะครับใครที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ หาไม่เจอ หาแผงลอตเตอรี่นะครับ นั่นแหละร้านหมอยาอยู่ตรงนั้นเลยใกล้ๆกับแผงลอตเตอรี่
ครับ เงินทอน
นะฮะแล้วไงเดี๋ยวไปก่อนไม่กวนพี่เขาละ